ข้าจะติดใส่มา มาก็มาเกิดเป็นมาปลาหง ข้าจะติดใส่กล้วย กล้วยก็มาเกิดเป็นกล้วยเขาแก้ว ข้าจะติดใส่ไม้ ไม้ก็มาเกิดเป็นต้นพร้าวและลำตาลนะ ข้าจะติดใส่สาว สาวก็เข้ามาสู่ ข้าจะติดใส่ชู้ ชู้ก็เข้ามาหา อมพุทโธ มหาพุทโธ ข้าจะติดใส่ท้าวพญาก็ได้ขึ้นนั่งแท่นแก้ว ข้าจะติดใส่ช้าง ช้างก็เข้ามาแทนควร ข้าจะติดใส่สวน สวนก็เต็มด้วยหมากไม้ ข้าจะติดใส่เทพตอนไทย ไทยก็มาให้พร อมอินทามหาอินทาจะลงมาเอาน้ำพุทธาภิเษก อานั่นเนกฝูงเปรตและผี ของบ่ดีให้เหมินเจียง จะลงมาเลี้ยงฝูงหมู่ผู้คน สารวนที่ใจจงได้แก่ทิ้งบาง เพิ่นใส่บ้านกันนากูแก่ปูตา เพิ่นใส่ยากันกำกูแก่ปูตา เพิ่นใส่หุ่นฝังห้อยกูแก่ปูตา คิงของเหลืองเป็นพยาธิให้กูแก่ปูตา ก็ให้ขาดถึงคิงกูแก่ปูตา เห็นล่างมาแล้วฟันเฮากูแก่ปูตา มีนกเข้าห้องกูเอาควันกูแก่ปูตา ของบ่ควรตกกลางบ้านกูแก่ปูตา กูจักสาเมื่อภูเขาขัน กูจักสาเมื่อน้ำเขาเขียว กูจักปัดจังไห้จังไห้ก็หาย กูจักปัดไฟไฟก็หาย สระดังสัพพะเชหัง พระราจิตตา อุมหูลูหูลูสวะหายยา
ข้อสะก่อน